แล้วนี่ก็คือรถ Toyota Supra ที่แต่งแบบพิเศษ แต่งชุดแต่ง Veilside สี่ห้าศูนย์เก้า จี ที อาร์ ที่มีเพียงร้อยคันทั่วทั้งโลก แล้วนี่ก็คือหนึ่งในร้อยคันนั้น สวัสดีครับทุกท่านผมโรจน์มิลาดครับ วันนี้ทุกท่านเราก็มีความภูมิใจนำเสนอรถที่พิเศษจริงๆ รถคันนี้นะครับเกิดจากที่ว่าเมื่อ สอง อาทิตย์ก่อน มีน้องคนหนึ่งโทรหาผมนะครับ น้องคนนั้นก็คือดีเจภูมิเขาโทรมาว่าเฮียอยากจะทำแต่งรถเนี่ยตกแต่งชุดเครื่องเสียงให้มันสอดคล้องกับรถเพราะรถคันนี้ทำมาพิเศษมาก ผมบอกว่าโอเคจัดได้เลยครับ เพราะว่าเราต้องบอกว่าถ้าใครที่อยากจะจัดเครื่องเสียงให้ดูแล้วหรูหราแล้วก็สุดยอดนะครับเข้ากับรถที่พิเศษของคุณเนี่ยรับรองว่าทุกคนต้องคิดถึงที่นี่แน่นอน นี่เลยครับก็คือรถ Toyota Supra นี่เอง ไม่แน่ใจว่าไม่ใช่ Supra น่าจะเป็นแบบ Ferrari Superfast หรือจะเป็นเบนเล่คือดูไม่ออกจริงๆครับ ขับไปเนี่ยรับรองว่าเท่จริงๆ แล้วชุดนี้เขาบอกว่าเป็นชุดแต่งแบบ Veilside สี่ห้าศูนย์เก้า จี ที อาร์ ครับ รถคันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีรหัสเนี่ยหนึ่งร้อยคัน เดี๋ยวผมให้ดูป้ายดีกว่า มันไม่ให้แต่งแบบธรรมดานะครับทุกท่านนี่เขามี certificate เลยว่าคันนี้แต่งชุดแต่ง Veilside สี่ห้าศูนย์เก้า จี ที อาร์ คือชุดชื่อชุดแต่งของเขา แล้วรถคันนี้คือคันที่สองของร้อยคันทั่วทั้งโลกนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ภายนอกเนี่ย ตกแต่งทุกอย่าง แบบสุดยอดแล้ว ชุดแต่งรอบล้อภายในเนี่ยก็ทำเบาะหุ้มหนัง Alcantara อย่างดี แน่นอนรถแต่งขนาดนี้มันก็ขาดไม่ได้ในเรื่องของความบันเทิงระบบเสียงรวมถึงงานโชว์สวยๆนะครับ ด้วยรถระดับนี้นะครับ เครื่องเสียงเนี่ยก็ต้องให้มันสอดคล้อง รถคันนี้นะครับเราดีไซน์เนี่ยใช้ลำโพง Genesis ลำโพงที่เป็นผู้ดีอังกฤษดีกว่า เอาเป็นการแต่งเนี่ยรถญี่ปุ่นมาใช้ของของยุโรปมาสอดคล้องกันนะครับเป็นลำโพง Genesis ตัวท็อป แล้วก็ใช้ขุมกำลังขับถึง สาม ตัว Power Amp ของ Mercury นะครับ รวม Sub Mercury ด้วย ตอนเสร็จแล้วนะครับ เรามาชมกันว่างานติดตั้งจะอลังการหรือ สุดยอดแค่ไหนครับทุกท่าน ทุกท่านครับแล้วรถคันนี้ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับที่บอกว่าเป็นรถที่พิเศษคันเดียวในประเทศไทยนะกับชุดแต่งแบบนี้นะครับผมอยู่กับเจ้าของรถเลยครับสวัสดีครับ
เฮียสวัสดีครับ
นี่ครับน้องดีเจภูมิ
ครับผม
ไว้วางใจมาติดที่นี่นะครับ
ทุกคันครับผมทุกคัน
อ่าฮะแล้ว
จริงๆแล้วน่าจะมีสองคันเฮีย
เออสองคันใช่ไหม
มีของพี่อ้วนรถซิ่งที่เขาเป็น prototype ศูนย์ศูนย์ศูนย์
อ่า
แล้วก็มีคันเนี้ยที่ เป็น ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ
คันนี้ต้องพิเศษแน่นอนเพราะว่ามันแต่งไปจนหมดถึงข้างในตอนนี้ไม่เหมือนใครเลยนะโอเคมาดู
ใช่ อ่าก็
มาพูดถึงตามคำเรียกร้องนะว่าเอออยากให้มันมีอะไรใช่ไหมก็เราก็ใส่
ใช่ครับ
ambient light อืม
มันจริงแล้วมันเป็นรถคลาสสิก
อืม
มันอายุ ยี่สิบ กว่าปี ซึ่งผมเป็นคนที่ชอบรถคลาสสิกนะ แต่ชอบให้มันมีความ modern
อืม
ก็เลยคิดว่าเฮียช่วยจัดชุดใหญ่ให้หน่อย ให้มันดูแบบว่า
อืม
ร่วมสมัยดู modern ดู มีสไตล์ เอาพูดง่ายเอาไปหลอกสาวครับเฮีย เอาไปหลอกสาวครับเฮีย
เข้าใจได้เลย
เข้าใจได้เลย
นะแล้วก็ดูคันนี้ข้างในเราใส่ ambient light เป็นแบบพิเศษนะธีมเลือกรูปแบบได้แล้วมันเอาได้ทั้งหรู
ครับ
รวมถึงเอาให้แบบว่าอย่างที่สาวชอบอ่ะนั่นอ่ะ
อ่าเรียบหรูก็ได้หรือจะแบบว่าแบบเต็มเต็มก็ได้แล้วแต่บรรยากาศ
อ่า โอเค แล้วก็เลือกฟอนต์เป็น Alpine ตามที่บอกเพื่อให้เป็นของญี่ปุ่น match กับรถญี่ปุ่นทุกท่านนี่คือรถอะไรนะ
ครับ และนี่คือ
Ferrari เหรอ
อันนี้ Supra ครับคนดูไม่ออกนะครับ
เออ
แต่มันคือ Supra ชุดแต่ง Veilside
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วก็ทำมาร้อยคันทั่วโลก แต่ว่าไทยมีแค่สองคันเท่านั้นครับ
มีแค่สองคันในเมืองไทยแล้วก็แต่งแบบนี้มีแค่คันเดียวนำเสนอเลยข้างหลังเนี่ยดีไซน์ให้มันดูมีอะไรไงคือคือแนวแบบรถแต่งสไตล์ญี่ปุ่นหรืออเมริกันน่ะก็มีซับวูฟเฟอร์คู่หนึ่งนะครับแล้วก็มี
ครับ ครับ ครับ
power amp ของ Mercury แยกขับเลยนะหน้าหลัง บวก sub เลยแล้วก็ไฮไลท์ของเราอ่ะอันเนี้ยเห็นไหมว่าเป็นงานอลูมิเนียม
อืม
เพราะว่าไองานไม้หุ้มหนังเนี่ยผมว่ามันไม่ทน
อ่าอันนี้
นะเวลาแกะเข้าแกะออกเผื่อต้องตรวจเช็คหรืออะไรพวกนี้พวกนี้มันจะ คงทนทานกว่ารวมถึงนี่ทุกท่านนี่คือ
อืม
certificate ที่ผมบอกครับเอามาโชว์อันนี้เลยครับกรอบก็เป็นอลูมิเนียมเลย
ครับ อืมใบนี้ก็เกือบน่าจะมีเกือบสามสิบปีแล้วนะฮะ
เออ
แต่ทำไมเฮียเอาลำโพงหันออกหมดเลยครับไม่มี
มีโปรเซสเซอร์มีโปรเซสเซอร์ด้วยนี่ อ่า
ไม่หันเข้าครับ
ข้างในมีข้างในข้างในเราใช้ลำโพง
อ๋อได้เต็มแล้ว
Genesis ของอังกฤษ
ครับ
ขับรถฟังเพราะนะครับ
อืม
ข้างหลังนั่งหลังก็ฟังเพราะเห็นไหมมีลำโพงด้วย
ครับ
แต่อันนี้แหละไฮไลท์เพราะว่าตอนเนี้ยเมืองเขาเรียกว่าอเมริกามีเทคโนโลยีใหม่
อืม
นะครับเป็นเทคโนโลยีที่ใช้กับได้ทั้งเรือมอเตอร์ไซค์แล้วรวมถึงรถด้วย
ครับ
ตัวนี้คู่เดียวนะแต่เสียงมันเนี่ย
กระหึ่มเลย
เออก็คือเลยไม่เหมือนกับบางทีเดี๋ยวนี้มันจะเห็นว่ารถกระบะรถอะไรที่ต้องติดลำโพงที่ประตูเยอะๆอ่ะ
อืมไม่จำเป็นแล้ว
เอออันนี้คู่เดียว ไฮไลท์ของเขาฟังยิ่งไกลยิ่งเพราะ
อ๋อไปแบบตรงแบบจอดเท่ๆเปิดไว้แล้วก็เรียกร้องความสนใจด้วยเสียงเพราะๆ
นี่แหละ อ่า เอ๊ะคุณ คุณชอบไปเที่ยวอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
<laughs> ผมชอบไปเที่ยวต่างผมชอบไปเที่ยวต่างจังหวัด <laughs> อ๋อ
เออก็ขับไปต่างจังหวัดได้ พาสาวไปเนี่ยนั่งได้หนึ่งสองสามสี่สี่คน
โอ้ตอนนี้พาไปได้แค่เมียครับเฮีย <laughs> พาไปได้แค่เมีย
<laughs> ไม่เผื่อเผื่อให้พวกเราหน่อยไง
<laughs>
อ่าเราเปิดดูเราจะเปิดอ่ะฟัง
อ่ามาลองดูครับ ตับแน่นๆ
นี่นี่ไม่อาจจะไม่ แล้วสังเกตว่าเราจะเดินมาให้ให้ดูว่า
ครับ อ๋อยิ่งไกลยิ่งเพราะ
รายละเอียดอะคือไกลแบบ เอาว่าห่างประมาณ สิบห้า เมตรเนี่ย
อืมกำลังดี
ฟังได้รายละเอียดครบหมดกลางแหลมเลย
อืม โอ้แค่จอดนี่ก็เท่แล้ว
เป็นไงบ้างครับ จากที่เห็นแล้ว
happy มากครับ
อ่าฮะ
คือมันตรงตามที่ผมจินตนาการไว้เลยเพราะบางที เราถ่ายทอดออกมาเราไม่รู้ว่าคนที่รับโจทย์อ่ะเขาจะเห็นภาพตรงกับเราหรือเปล่าแต่คือผมอ่ะไม่ได้อยากให้มันแบบว่าเยอะจนเกินไปอยากให้มันแบบมีความแบบเรียบหรู
อืม อืม
ซึ่งในนี้คือตอบโจทย์เลยคือเรียบเรียบเก๋ๆแต่ว่าทำให้รถคลาสสิกเนี่ยมันดู มันดู modern ขึ้นมามาก ambient light ทุกอย่างเนี่ยคือดึง ดึงความ modern ระบบเสียงคือแน่นอยู่แล้ว
อืม
นะครับก็รู้สึกว่าแบบโดนใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเฮีย
ถ้าสำเร็จตามเป้าหมายไงก็ ส่งข่าวมาบอกหน่อยนะ
<laughs> สำเร็จตามเป้าหมายหมายถึง <laughs> ผมคนรักครอบครัวครับเฮีย <laughs> เดี๋ยว เอฟ ซีมันจะเล่นผม
โอเคโอเคเข้าใจ เข้าใจ เขาเป็นคนรักครอบครัวทุกท่าน
<laughs> ครับเฮียครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ฝากติดตามนะครับ ช่องเราด้วย แล้วก็แหมช่องดังของดีเจภูมิแหละนะครับ
ครับผม
ครับ ยังไงชอบฝากโปรโมทให้ด้วยนะ
ได้ครับเฮียเดี๋ยวจัดให้ฮะ
ครับ
คลิปแรกไปก็เกือบล้านวิวแล้วคนชอบมากครับ
ก็ โอเค ก็ขอลาไปก่อนครับทุกท่าน วันนี้สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ